สวัสดีค่ะ มาดามเดือนเซเลบดังแห่งจังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้มาดามก็น่าจะโทรมๆนิดนึง เพราะว่ามาดามมีเรื่องเครียดๆอยู่อะค่ะ เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเลยนะคะ ก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่จะมาแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นมาดามขอแนะนำก่อนว่าตอนนี้มาดามเอ่อเปิดกิจการเอ่อกิจการอยู่หนึ่งอย่างก็คือ เอ่อร้านขนมบ้านมาดามนะคะ ตอนนี้เรากำลังขายข้าวต้มมัดอยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้มีสินค้าอยู่หนึ่งตัวก็คือข้าวต้มมัดนี่เอง มีไส้กล้วยกับไส้ถั่วนะคะ เออ จริงๆมีอีกหนึ่งรายการก็คือขนมเบื้องแยกล่าง แต่เรายังไม่ค่อยได้รับออเดอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวในเร็วๆนี้เราอาจจะมีขนมเพิ่มก็คือขนมเม็ดขนุนนะคะ ซึ่ง ทุกคนน่าจะรู้จักดีรับรองว่าอร่อยแน่นอน อ่า เราวกกลับมาพูดถึงเรื่องข้าวต้มก่อนเนาะ ที่มันเป็นเรื่องประเด็นดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลโด่งดังในโซเชียลมากในตอนนี้คือข้าวต้มมัดของมาดามที่ออเดอร์แล้ว มาดามไม่รับออเดอร์นะคะ คือจริงๆที่มาดามไม่รับออเดอร์มาดามมีเหตุผลนะคะ คือมาดามได้ตรวจสอบ กับ ทางผู้จัดทำนะคะว่า เอ่อมีปัญหาอะไรก็คือทางผู้จัดทำแจ้งมาว่าเอ่อเราไม่มีกล้วยที่จะเอามาทำไส้ข้าวต้มอะค่ะ มาดามก็เลยไม่สามารถ รับออเดอร์ได้ ทางทีมงานได้ตระเวนหากล้วยเลยทั้งในตัวอำเภอท่าวุ้งเนี่ยค่ะหาไม่ได้เลยซึ่งก่อนนั้นหน้าหน้านั้นที่เราขายไปเนี่ยเราไปหากล้วยได้ แต่ก็เป็นหวีเล็กๆนะคะลูกแบบเหลี่ยมยังไม่หมดยังลูกลีบๆอยู่เลยค่ะ ราคาแพงมากคือหวีละสามสิบห้าบาทแต่ตอนนั้นเราก็ตัดสินใจซื้อมาทำให้ลูกค้าเพราะเราไม่อยากเสียลูกค้าแต่ครั้งนี้ แพงแค่ไหนเราก็อยากจะซื้อแต่มันไม่มีอะค่ะกล้วยนะคะมันขาดตลาดมากก็เลยอยากจะชี้แจงให้ ลูกค้าเข้าใจก็คือมีหลายคนนะคะเดี๋ยวขอทีมงานขอรายชื่อลูกค้าที่ไม่ได้ข้าวต้มหน่อย อ๋อโอเคโอเคขอบคุณค่ะได้มาแล้วอันนี้นะคะได้มาแล้วนะคะรายชื่อ รายชื่อลูกค้าทั้งหมดทั้งสิบสามคนยังไงมาดามต้องขอโทษด้วยที่ต้องแคนเซิลนะคะจริงๆลูกค้าอยากซื้อมาดามก็อยากขายเราอยากให้ทุกคนได้ชิมของอร่อยนะคะ คือเราก็รู้สึกเครียดแล้วก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดในครั้งนี้นะคะมาดามก็ไม่อยากให้ ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยแต่มันสุดวิสัยจริงๆนะคะมันสุดวิสัยจริงๆเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่ามาดามหากล้วยได้แล้วมาดามจะเริ่มรับออเดอร์แต่จะติดต่อลูกค้าทั้งสิบสามคนนี้ไปก่อนเลยนะคะเราให้สี่สิบสามคนนี้ไปก่อนเลยนะคะ อืมมีคอมเมนต์เข้ามาว่า ร้านมาดามชื่ออะไรนะคะอ๋อร้านมาดามชื่อร้านขนมบ้านมาดามค่ะ เอ่อ ข้าวต้มมัดอร่อยมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่เป็นคำชมที่ฟังแล้วชื่นใจมากนะคะ เหนียวหนึบหวานกำลังดี ดีต่อสายสุขภาพ โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะ คือทางเราก็จะทำแบบทุกอย่างคุณภาพนะคะ คือจะไม่ให้หวานมาก เพราะเราจะเข้า เข้าถึงลูกค้าที่ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้ก็จะลดความอ้วนกันเนาะ แต่ขนมอะ ขนมไทยเนี่ยมันกินแล้วอ้วน เราก็ต้องใช้วิธีการทำแบบไม่ใส่น้ำตาล เอ่อ ข้าวต้มมัดของเราจะหวานจากมะพร้าวนะคะ แต่ใส่น้ำตา น้ำตาลใส่ไหมก็ใส่ใส่นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ของเราจะหวานจากมะพร้าวคือกะทินะคะ แล้ววิธีการทำของเรานะคะ คุณลูกค้าเราอยากจะบอกว่าต้องเป็นผู้ชำนาญการจริงๆ เพราะเราจะทำข้าวต้มมัดแบบโบราณนึ่งด้วยเตาถ่านนะคะ เราไม่ได้ใช้เตาแก๊ส ซึ่งเตาถ่านเนี่ยมันเป็นการควบคุมไฟที่ยาก เราจะต้องรู้ด้วยว่าใช้ไฟแรงขนาดนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ไฟขนาดนี้ใช้เวลา มันต้องใช้ความชำนาญนะคะ เพราะฉะนั้นของเราทีมงานเราเป็นทีมงานคุณภาพที่ทำมาหลายสิบปีแล้วนะคะ เราการันตีตรงนี้เอ่อ มีคอมเมนต์มาว่ามาดามบล็อกเหรอคะ บางคนบอกว่าเข้าไปคอมเมนต์ไม่ได้ มาดามไม่ได้บล็อกนะคะ มาดามไม่ได้บล็อกเลย มัน มันเป็นอะไรคะนั่น มาดามไม่ได้บล็อกจริงๆค่ะ ก็คือทางร้านเรา เอ่อ ยินดีรับฟังคำติชมทุกคำนะคะ คำติเราจะเอามาเป็นข้อแก้ไขทำให้สินค้าของเราดียิ่งขึ้น ส่วนคำชมจะทำให้ เอ่อ เอามาเป็นแรงผลักดัน ทำให้เราพัฒนาสินค้าเพิ่ม เพิ่มขึ้นอีกนะคะ หลายๆคนบอกว่าเมนไม่ได้ มาดามไม่ได้บล็อกนะคะ มาดามไม่มีทีมงานนะคะ มาตรวจสอบได้เลยค่ะ ขนมอร่อยมาก กินทุกวันเลย วันละสองมัด อุ๊ย น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุน อุดหนุนขนมบ้านมาดามเสมอมานะคะ ยังไงมาดามก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ รักมาดามน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆนะคะ มาดามจะพยายามหาของอร่อยๆมาจำหน่ายให้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆคน ทั้งที่เป็นลูกค้าประจำและลูกค้าที่เพิ่งมาติดต่อนะคะ ลูกค้าที่ได้รับสินค้าไปแล้ว ลูกค้าที่ยังไม่ได้รับสินค้า ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้ความสนใจนะคะ มาดามขอบคุณจริงๆจากใจค่ะ ถ้าเกิดทุกอย่างมาลงตัวเรียบร้อยแล้ว มาดามจะเปิดรับออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ